ครับทีนี้วันนี้ก็มาล่า กาจับ คาชาปอง ยังไม่แน่ใจว่าตัวนั้นสีอะไร คือตอนนี้ที่มีอยู่นะขาดตัวนี้ตัวเดียว ขาดตัวนี้ตัวเดียว อ่ะลองกันเนาะ อ่ะลองเลยคุณย่าลองเลย คุณย่าลองเลย อันนี้อยู่ที่ โรบินสันศรีสมานนะ ตัวนี้ก็ กาชาปองมีเยอะ ใช่ไหม เอาแล้ว เรามาดูกันว่าจะได้อะไร มาแล้วหล่นมาแล้ว สีอะไร อ๋อ เจ้าโนไวท์ ได้สโนไวท์จ้า นี่ดูต่อไป อะไรลงไปละ ลองตัวที่สอง อันนี้ได้มา ลองตัวที่สองว่าจะได้ตัวนี้หรือเปล่านะตัวนี้นะ แค่นี้นะ เอาละ ตัวที่สองก็ยุกกระยิก ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว เอ้ยเอ้ยเอ้ยไปแล้วหล่นแล้ว ใช่ไหมหวะ ใช่ไหมวะเหมือนใช่ปะ เอ้ย ใช่ ได้แล้ว ได้แล้วตัวนี้ ว้า จะหมุนนะครับต้องส่องดูก่อนนะ ว่าอะไรอยู่ข้างล่าง โอเคได้แล้วตัวชุด ครบเซตแล้วนะครับตัวนี้ ครบเซตแล้วไปกลับบ้าน พร้อม วันนี้ได้ ไป อะไรนะ กาชาปอง นะเจ้าหญิงทั้งหมดก็มี ทิงเกอร์เบล แล้วก็อันนี้ลาเพนเซลและอันนี้เจ้าหญิงอะไรนะ เจ้าหญิงเนี่ยนี่ก็ อีกเจ้าหญิงอันนี้เซนเดอเรลล่า อันนี้ คือเขาจะมีทั้งหมด7ตัว วันนี้หามาได้แล้วครับหลังจากกดมานาน มาดูเลยครับให้คุณย่า แกะได้เลย แกะให้ได้แล้ว
เด็กๆดูนะคะ
แกะไว้แล้วนะ
ตัวนี้คือใคร
แกะไว้แล้วนะ นี่ค่ะ
อะไรคะ
มาแล้ว
ตัวนี้คือใครนะคะ เรามาลุ้นกันนะคะ
ก็รู้แล้วนะตอนที่กดมารู้แล้ว แต่เราจะมาประกอบ เรารู้แล้วนะเป็นแอนนาใช่ไหมแอนนา
ค่ะเป็นน้องแอนนาเจ้าหญิงแอนนานะคะ
น้องแอนนา ซึ่งเป็นตัวนี้เป็น1ใน7 1ใน7เจ้าหญิงเนี่ยแหละ นี่ครับเนี่ยนี่คุณย่าเขาหมุน มาครบแล้วสำหรับคอลเลคชันเจ้าหญิง น้อยๆเนี่ย รู้สึกว่าจะมีทิงเกอร์เบลได้มาประมาณ3ตัว ส่วนซินเดอเรลล่าเนี่ย ได้มา2ตัว อันนี้ก็หาตัวนี้นะแอนนานี้หามานานแล้ว กว่าจะหล่นมาข้างล่างนี่นานมาก คุณย่า ก็ไปกับ คุณปู่ คุณปู่เป็นคนถ่ายคุณย่าเป็นคนหมุนโอ้ยตะ ก็เลยมาตอนนี้มา ให้ดูที่บ้านนะครับจะประกอบโชว์ ซึ่งตัวนี้คุณย่าชอบมากรอมานาน ต่อหัว นี่ ต่อหัวแล้วก็เสื้อคลุม อันนี้เป็นเสื้อไอ้หมวกนะหมวก นี่ เทคนิคการหยอดก็เรียกการหมุนอันนี้มันไม่ตรงให้ตรงกลางนะ นั่นแหละนั่นแหละ นี่ก็ยืน ได้แล้วหนูแอนนา เขาจะมีรูนะที่ขาเนี่ย เขาจะมีรูให้วาง เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เดี๋ยวปู่จะทำให้โอ้ยโทษโทษโทษจ้ะ อุ้ยทำไมต้องถ่างขาขนาดนั้นน่ะ เออใช่ขาเขายาวมากเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะแป๊บนึงโอเคได้แล้วนี่ สรุปแล้วได้ทั้งหมดครบแล้วนะครับในคอลเลคชันเขานะมี ที่ปู่นะ อันนี้ ทิงเกอร์เบล ลาเพนเซล เจ้าหญิงอะไรไม่รู้จำไม่ได้ อันนี้ก็นี่ตัวหนึ่งแล้วก็ เซนสโนไวท์ แล้วก็คนนี้แล้วก็ล่าสุด น้องแอนนานะครับ ก็ครบแล้วนะครับ นี่ครับ ก็สนุกสนานนะครับ ไปหาหมุนหากดออกมานะครับ เก็บไว้ให้ลูกให้หลานไว้ดูได้นะครับนะ